Hey guys, welcome back to my channel. Today we are going to practice exercise. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จาก EP ที่แล้วจะมีการบ้านอยู่ 5 ข้อวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ข้อแรกนะคะ F A R F เสียง F นะคะ เท่ากับ for fun A เท่ากับสระ R R เท่ากับรอเรือ รวมกันก็จะอ่านว่า far แปลว่าไกลนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะข้อ 2 P E N P เสียงเพอพอพาน E สระ A และ N เสียงเนเพอเอเน pen แปลว่าปากกานั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ 3 นะคะ B I N B เสียงเบอร์บอใบไม้ I เสียง E และ N เสียงเนเบอร์ E เน bin แปลว่าถังขยะนะคะ ต่อมานะคะข้อ 4 L O W L เสียงเลเท่ากับลอลิง O เท่ากับสระโอ W เท่ากับวอแหวน ดังนั้นรวมกันจึงอ่านว่า L O V low แปลว่าต่ำนั่นเองนะคะ และข้อ 5 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ B U S B เสียงเบอร์เท่ากับบอใบไม้ U เสียงอ่ะ แล้วก็ S เสียง Z เท่ากับสอเสือ เบอร์ R Z bus แปลว่ารถบัสนั่นเองนะคะ ยังไงกันบ้างคะ แบบฝึกหัด 5 ข้อทำถูกกี่ข้อเอ่ย อย่าลืมไปฝึกทำและจดจำคำศัพท์ที่คุณครูหญิงสอนไปด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูหญิงในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย See you again later.